สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 2 ยักษ์ใหญ่ในวงการอีคอมเมิร์ซโลก ที่หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Temu จากจีน และ Amazon จากสหรัฐอเมริกา ค่ะ ทั้งคู่ต่างทำธุรกิจออนไลน์เหมือนกัน คือเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งที่มีสินค้าแทบจะทุกอย่าง แต่เบื้องหลังโมเดลธุรกิจ กลยุทธ์ และจุดแข็งของแต่ละฝ่าย กลับมีความแตกต่างที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะในปี 2025 ที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจาก Amazon ก่อนนะคะ Amazon ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1994 โดยเริ่มจากการขายหนังสือออนไลน์ แต่วันนี้ได้กลายเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีระบบ Marketplace ที่เปิดให้ผู้ขายจากทั่วโลกเข้ามาขายสินค้า มีระบบขนส่งของตัวเอง มีบริการ Amazon Prime ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็ว และยังต่อยอดไปสู่บริการคลาวด์อย่าง AWS ที่สร้างรายได้มหาศาลให้บริษัท ในอีกด้านหนึ่ง Temu ถือเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในปี 2022 โดยบริษัทแม่คือ PDD Holdings เจ้าของ Pinduoduo ในจีน Temu ใช้โมเดลที่แตกต่างออกไป เน้นการขายของราคาถูก ส่งตรงจากโรงงานจีนไปหาผู้บริโภคในต่างประเทศโดยตรง ภายในเวลาไม่กี่ปี Temu ก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นชื่อที่ผู้บริโภคในสหรัฐและยุโรปรู้จักกันดี ถ้าเรามองที่โมเดลธุรกิจ Amazon ทำงานแบบ Marketplace ให้ผู้ขายจากทั่วโลกเข้ามาขายของบนแพลตฟอร์ม โดย Amazon ทำกำไรจากค่าธรรมเนียม ค่าขนส่ง และบริการเสริมต่างๆ ส่วน Temu ใช้โมเดล Consumer to Manufacturer หรือ C2M คือเชื่อมผู้ซื้อเข้ากับโรงงานโดยตรง ทำให้ตัดตัวกลางออกไป ลดต้นทุนลง และขายได้ในราคาถูกกว่ามาก เรื่องราคาและสินค้า นี่คือจุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดค่ะ Temu ใช้กลยุทธ์ถูกที่สุด สินค้าหลายชิ้นมีราคาเพียงหลักสิบหรือหลักร้อยบาท มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม และที่สำคัญคือ ส่งฟรี ขณะที่ Amazon อาจจะไม่ได้ถูกที่สุด แต่จุดแข็งอยู่ที่ความหลากหลายของสินค้า คุณภาพที่คัดกรองมาแล้ว และระบบรีวิวที่ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจ Temu เน้นสินค้าจับต้องง่าย เช่นเสื้อผ้า เครื่องครัว ของใช้ในบ้าน ของตกแต่ง และแกดเจ็ตเล็กๆ ส่วน Amazon นอกจากจะมีสินค้าทุกหมวดเหมือนกัน แต่ยังโดดเด่นในแบรนด์ระดับโลก สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หนังสือ รวมถึงบริการดิจิทัลอย่าง Prime Video และ Music การขนส่งและโลจิสติกส์ Amazon ลงทุนสร้างเครือข่ายการขนส่งของตัวเอง มีทั้งคลังสินค้า รถบรรทุก เครื่องบิน และระบบ Prime Delivery ที่ทำให้ลูกค้าได้รับของภายใน 1-2 วัน แต่ Temu ส่วนใหญ่ส่งตรงจากจีน เวลาส่งจึงนานกว่า แต่ก็ใช้กลยุทธ์แก้เกมด้วยการส่งฟรี และยังอุดหนุนค่าส่งเอง เพื่อทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่ารอของนานเป็นปัญหาใหญ่ ประสบการณ์ผู้ใช้งาน Amazon เน้นความสะดวก ความน่าเชื่อถือ และบริการหลังการขาย ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าเสียหายหรือไม่ตรงปก สามารถคืนหรือเปลี่ยนได้ง่าย Temu เน้นความสนุกในการช้อปปิ้ง แอปเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนเล่นเกม เช่น หมุนวงล้อ แจกคูปอง หรือแชร์ลิงก์ให้เพื่อนเพื่อรับส่วนลด โมเดลนี้คล้ายกับที่ Pinduoduo เคยใช้ในจีน และดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้ดี สถานการณ์ครึ่งปีหลัง 2025 Temu ยังขยายตัวในตลาดยุโรปและสหรัฐอย่างต่อเนื่อง มีผู้ใช้งานหลายร้อยล้านคนทั่วโลก แต่ก็เริ่มเผชิญแรงกดดันจากรัฐบาลในบางประเทศ เกี่ยวกับประเด็นความปลอดภัยของข้อมูล และการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ในขณะเดียวกัน Amazon ก็กำลังลงทุนใน AI เพื่อปรับปรุงระบบแนะนำสินค้าให้แม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมทั้งพยายามลดต้นทุนโลจิสติก เพื่อรักษาความได้เปรียบในเรื่องความรวดเร็วในการจัดส่ง ข้อได้เปรียบของแต่ละฝ่าย สำหรับ Temu จุดแข็งคือราคาถูกมาก เข้าถึงง่าย และดึงดูดกลุ่มผู้ซื้อที่เน้นความคุ้มค่าได้ดี ส่วน Amazon จุดแข็งคือระบบโลจิสติกที่แข็งแรง บริการที่เชื่อถือได้ และ Ecosystem ที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งการค้า คลาวด์ และบริการดิจิทัล ข้อท้าทายของทั้งคู่ Temu ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้า การส่งที่อาจช้า และแรงต้านจากกฎระเบียบในประเทศต่างๆ ส่วน Amazon ต้องเจอแรงกดดันจากคู่แข่งที่ราคาถูกมาก และยังต้องควบคุมต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในการดำเนินธุรกิจ สรุป
Temu และ Amazon อาจจะดูเหมือนกันในฐานะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ แต่ความจริงแล้วกลยุทธ์ของทั้งคู่แตกต่างกันชัดเจน Temu เน้นราคาถูกและการเติบโตที่รวดเร็ว ส่วน Amazon เน้นคุณภาพ ความเชื่อถือ และระบบที่แข็งแรง สุดท้ายแล้วคำตอบว่าใครดีกว่ากัน อาจขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ซื้อค่ะ ว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไร ราคาที่ถูกที่สุด หรือประสบการณ์การซื้อที่มั่นใจที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าต้องเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ คุณจะเลือก Temu หรือ Amazon คอมเมนต์ความเห็นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยี และธุรกิจโลกที่น่าสนใจนะคะ